มีครับถามถึง
อา
หัวใจตอนนี้
ทำไมต้องเงียบก่อนแล้วค่อยพูด
ไม่เล่าเลยก็ได้มิกประเด็นที่ผ่านมาความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างมิก
ค่ะ หัวใจตอนนี้
ครับก็ตอนนี้โอเคครับผม happy ครับ
อืม
ตอนนี้ happy ครับแล้วก็มองเรื่องแบบการเราก็โฟกัสเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างก่อน
สภาพหัวใจล่ะคะจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
จิตใจตอนนี้โอเคครับผมโอเคครับตอนนี้
อย่างก่อนหน้านี้มันสาหัสสากรรจ์ไหม
ครับก็ ผมว่าทุกคนแหละครับผมเวลาถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับผมทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนกันก็ต้องให้เวลามันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
กับกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่แบบว่ามิกออกมาชี้แจงแล้วบางคนก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์กับประเด็นทั้งหมด
ก็ ใช่ครับผมก็ยังมีอีกหลายๆกระแสอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเราก็ผมว่าค่อนข้างออกมาเคลียร์ครั้งนั้นแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะอะไรประมาณนี้ครับ
อย่างล่าสุดค่ะโบบอกออกมาอีกบอกพูดว่าเหมือนตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้อยากเลิกนะคะ
อืม ซึ่ง
เหมือนฝ่ายมิกเองเป็นคนแบบอยากเลิกเพราะเราเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะมีชี้แจงประเด็นอะไรเพิ่มไหมคะถึงตรงนี้
ตรงนี้ โดนบอก
ครับผมก็ อย่างที่น้องบอกนะครับผมว่า หลายๆมีหลายๆกระแสที่บอกว่า ผมเป็นคน บอกเลิกอะไรเงี้ยผมว่าทุกๆคนแหละครับเวลาเราคุยกับใครหรือว่าเวลาเรามีความรักเนี่ยทุกคนไม่มีใครอยากเลิกหรอกครับผมแต่ว่าในด้วยเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นถ้าสมมุติว่า อย่างที่ ออกมาว่าแบบโอเคผมพูด5ครั้งครั้งแรกผมก็พยายามครั้งที่2ผมก็พยายามครั้งที่3 4 5มันถึงต้องเป็น5ครั้งแต่ว่าในเมื่อเราพยายามแล้ว มันไม่ดีขึ้นหรือว่ามีแนวโน้มไปในทางที่มันแย่ลงด้วย หลายๆคนผมไม่ทราบนะครับแต่สำหรับผมผมค่อนข้างเหนื่อย
อืม
ใช่ครับผมก็เลยใช้เหตุผลนี้
ยอม ยอมรับเลยว่า5ครั้งนี้คือเราพูดจริงๆอะไรทำให้เรา
ใช่ครับ ก็คือ มันไม่ได้พูด5ครั้งหรอกครับมันคือเหตุผลในการคุยกันมากกว่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมอะไรทำให้เราเลือกที่จะพูดแบบนั้นออกไปเหตุผลต่างๆออกไปถึง5ครั้งอะคะ
ก็เหตุผลลึกๆมากๆเนี่ยผมอาจจะบอกไม่ได้นะครับผมแต่อย่างที่บอกว่าทุกๆครั้งที่แบบเราคุยกันเวลาคนเรา มันทะเลาะกันมันมีปัญหากันคุยกันไม่เข้าใจเราก็พยายามปรับจูน
อืม
เราก็พยายามปรับจูนแล้วก็ทุกครั้งที่จูนเนี่ยมันในเมื่อมันผ่านมาหลายครั้งแล้วเรารู้สึกว่ามันจะยิ่งหนักไปเรื่อยๆแล้ว มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของกันและกันของทั้งสองคนว่าแบบโอเคเราจะแบบ ถ้าเราหยุดแค่นี้แล้วมันอาจจะแบบความเป็นเพื่อนความเป็นพี่น้องกันมันก็ยังแบบมันยังดีอยู่มันยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอกว่าผมมองในมุมนี้มันก็จะดีกว่าอะไรเงี้ย
มันไม่มีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นเลยที่ผ่านมา
อย่างที่บอกครับถ้าพอแบบเราพยายามให้มันดีขึ้นแล้วมันก็ยังแบบ ไปในทิศทางที่มันแย่ลงอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่อย่างก่อนหน้านี้มันก็มีแบบบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือแบบผู้จัดการ
โอ้โห เรื่องนี้ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ ชัดเจนมากๆแล้วก็หลายๆครั้งเลยครับว่าไม่มีบุคคลที่3หรือว่าไม่มีมือที่3 4 5อะไรแน่นอนครับผมเป็นเรื่องของแบบผมกับน้อง2คนที่เราคุยกันแค่นั้นครับ
คนแวดล้อมนี่คือไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมมิกว่าจะมาเกี่ยวข้องกับปัญหาของเราสองคน
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับ
อืม
แล้วหลังจาก
นี่ค่ะอย่างภาพที่เราโพสต์ว่า stop อะไรอย่างเงี้ยสื่อ
มันหมายถึงใคร
ถึงใครอะคะ stop
เพราะเห็นมีการติดแฮชแท็กติดแท็กหาผู้จัดการแล้วก็แฟนคลับ
หาผู้จัดการ
อ๋อไม่ครับไม่ครับอันนั้นเป็นคอนเทนต์ของทางช่องครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมก็ลงแล้วก็หลายๆรูปผมลงเนี่ยผมก็จะติด แฟนคลับกับแบบทางพี่ๆผู้จัดการอยู่แล้ว
คือมันประจวบเหมาะกับช่วงที่น้องออกมาพูดว่าเราเลิก5ครั้งคนก็เลยคิดว่าอ่ะให้หยุดเถอะ
ให้หยุดพูด
อ๋อ ไม่ได้ไปพูดอะไรแบบนั้นฮะ
อืม
จริงๆเรามีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมพี่
ก็คุยกันน้อยครับคุยกันน้อยครับ
อืมอืม
ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันครับเพราะเข้าใจว่าคงต่างคนต่างทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอมันเป็นประเด็นที่มันมีคนที่3หรือมีที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเราอยากที่จะเข้าไปคุยกับเขาไหม
หมายถึงว่า
อยากที่จะเข้าไปคุยกับมิกไปเคลียร์กับเขาบ้างไหม
เราได้เคลียร์กับเขาอีกไหมเคลียร์กันเผื่อ
ว่าเขาเข้าใจเราผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นะครับไม่นะครับผมว่า ค่อนข้างคุยกันเข้าใจแล้วก็ชัดเจนพอสมควร
อืม
ครับผมสำหรับตัวผมนะฮะ
ขณะเดียวกันทางนู้นเองเขาก็ยังแบบเหมือนกับจะมีการแบบหลุดพูดออกมาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาของเราออกสื่ออยู่บ่อยๆ เรารู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้คะ
ครับ ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับผมก็ เราก็เข้าใจว่า มันต้องให้เวลาซึ่งกันและกันแหละครับผมเรื่องแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่ หลายๆฝ่ายเราก็เสียใจทุกฝ่ายครับไม่ใช่ว่าแบบน้องเสียใจแล้วผมไม่เสียใจหรือว่าผมเสียใจแล้วน้องไม่เสียใจอะไรมันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหรอกครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นครับ
ส่วนใหญ่คนมักจะให้กำลังใจผู้หญิง
อะไรนะฮะ
คนส่วนใหญ่คนมักจะให้กำลังใจผู้หญิง
อ่า
อืม
ดีครับดีครับให้กำลังใจกันครับผมโอเค
แล้วนะตอนนี้เองพร้อมที่จะแบบ move on ไปยังหรือว่ายัง
คือตอนนี้ก็ผมหันมาโฟกัสเรื่องงานเต็มที่นะครับผมแล้วก็ความรักเนี่ย ผมก็พักเบรกไว้ก่อน
เข็ดเหรอ
ช่วงนี้พักเบรกไว้ก่อนอะไรนะฮะ
เข็ดไหม
เข็ด
มันไม่ถึงกับเข็ดหรอกครับผมแต่ว่าเราก็แบบอยากจะพักๆแล้วก็ทำงานให้เต็มที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มิกรู้สึกไหมว่าความรักของตัวเองไม่ค่อย success ตั้งแต่เริ่มมีความรักมาเลย
ก็ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกผมว่ามันก็มีหลายคู่แหละ
อืม
นะครับผมแล้วก็ มันถึงเรียกว่าการศึกษากันนะครับมันก็ต้องแบบมีชีวิตในการเจอกับใครแล้วแบบเราคิดว่าโอเคแล้วมันก็ต้องแบบศึกษากันแล้วถ้าแบบ มันติดมันมีปัญหาหรือมันไปกันไม่ได้เราก็ต้องแบบเคลียร์กันให้โอเคอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่คนเสียดายคู่ของเราเยอะมากเลยเหมือนกัน
<laughs> ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เชียร์แล้วก็แบบขอโทษด้วยนะครับผมที่แบบอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าผมเชื่อว่า เราได้เคลียร์กันโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างสำหรับผมเนี่ยผมโอเคผมจบแล้วอะไรเงี้ย ใช่ครับ
ถามถึงเรื่อง
โอเคนะ
โอเค
น้ำท่วมบ้างได้ไหมคะที่บ้าน
อ่ะ
โอ้ได้ครับได้ครับ
ได้ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้น้ำลงหมดแล้วครับผมสถานการณ์กลับมาปกติแล้วครับก็มีที่บ้านก็มีต้องเคลียร์ของหรืออุปกรณ์ต่างๆที่แบบอาจจะโดนน้ำท่วมหรือว่าแบบหลายๆอย่างที่มันแบบบางชิ้นที่มันใหญ่จนแบบเราไม่สามารถที่จะยกขึ้นไปที่สูงได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องแบบเคลียร์ออกจากบ้านแล้วก็ต้องคลีนบ้านใหม่หมดเลยอะไรเงี้ย
อืม เสียหาย
เสียหายเสียหายเยอะ
พอสมควรครับพอสมควรครับ
ตีเป็นมูลค่าประมาณได้ไหม
ผมก็ยังไม่ได้ตีเป็นมูลค่าเหมือนกันนะฮะแต่ก็ต้องแบบทาสีใหม่หมดเลยแล้วก็พวกแบบ คอมเพรสเซอร์แอร์ต่างๆปั๊มน้ำหรือว่าอะไรทุกอย่างมันก็พังหมดเลยเพราะว่ามันจมน้ำตอนที่สูงที่สุดคือมันชั้นล่างอยู่ประมาณคอผม
อืม
ใช่ครับ
มันมีสิ่งที่รักบ้างไหมที่แบบรู้สึกว่าเสียดายจังเลยมันพอมัน
อ๋อ
เออ
สิ่งที่เราแบบเห็นว่ามันสำคัญเนี่ยเราเก็บขึ้นหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับผม
อันนี้ตั้งแต่อยู่มาถือว่าเป็นปีแรกเลยป่ะ
หนัก
ปกติเนี่ยน้ำท่วมอยู่ตลอดอยู่แล้วครับผมแต่ว่ามันมาหยุดตรงปี54ตรงปี54แล้วมันก็หยุดยาวมา10ปีครั้งนี้เพิ่งท่วมอีกครั้งหนึ่งใช่ครับ ครั้งนี้เท่ากับปี54ครับ
ถ้าปรับปรุงใหม่นี่จะทำบ้านแบบยกระดับให้สูงหนีไว้หนีน้ำเลยไหมครับ
เนี่ยผมคิดอยู่ว่าหน้าบ้านผมจะทำมันแบบจะต่อขึ้นมาทำเป็น2ชั้นเผื่อว่าชั้น2เนี่ยเอาไว้แบบ ของวางหรือว่าเอาไว้แบบมีคนอยู่เพราะว่าผมพยายามพูดหลายครั้งแล้วครับแม่ผมก็ไม่ขึ้นมากรุงเทพแน่นอน <laughs> เป็นห่วงบ้านฮะคุณแม่ก็เป็นห่วงบ้าน
ตอนนี้คุณแม่เป็นไงบ้าง
ครับตอนนี้คุณแม่ก็อยู่ที่บ้านสระบุรีครับผมใช่ตอนนี้ใช้ชีวิตกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วครับ
อืมไอ้ ขอจะถามรอยที่โดนตบในละคร
อ๋อ คุณปูเป้นะฮะ
เออ มันแรงขนาดนั้นเหรอคะ
เออมันแรงมากเลยนะ
ไม่เจ็บครับแต่ชาฮะ ชานะครับพี่ก็ แต่ก็มีการคุยกันก่อนแล้วนะครับทางพี่หนิงพี่ต่อผู้กำกับนะครับแล้วก็น้องปูเป้อะไรก็แบบเพื่อแบบ feel ที่เราจะได้ด้วยกับน้องด้วยอะไรก็แบบโอเคได้ครับก็แบบตบโดนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กี่
ก็
ก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้
เอาแต่เอาจริงๆก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้น <laughs> แต่ก็โอเคโอเคครับผมเราก็แบบเล่นไปตามบทครั้งเดียวครับครั้งเดียว
อืม
ครั้งเดียว
ขอครั้งเดียว
ครั้งเดียวชาทั้งวันเลยฮะ
หรอคือตบทีเดียวเลยเหรอ
ทีเดียวครับ
ทีเดียวแล้วแดงขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีเดียวแล้วแดงขนาดนั้นเลยฮะใช่ครับ
คือเราบอกเขาก่อนว่าใส่ได้เต็มที่
ก็เราก็คงกะว่าเต็มที่อยู่แล้วแหละครับอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็แบบเป็นซีนที่ผมแบบไปด่าเขาแรงมากๆอะไรเงี้ยฮะในขณะที่เขาท้องอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลย โดนเต็มๆครับผมใช่
โอเคค่ะ
ฝากงั้นเอาเป็นว่าฝากดูละครด้วยแล้วกันนะครับผมในเรื่องนะฮะฝากติดตามด้วยครับ
โอเคขอบคุณนะครับ